คือมีเลขอยู่ในนี่วะ มันตาลายบ่ ใหม่ๆ คือมีหูมีหยัง คือมีตัวเลขวะ บอกเมียกูซื้อเลขแล้วก่อนเนี่ยนี่ 38
โอ้ย พ่ออีนาง อุ้ย มึงนั่นเปิดดากให้กูแน่
เว้าใหม่ดู
โอ้ โอ้ มึงก็ไปเปิดดากให้กูแน่ เปิดดาก
เจ้าเว้าบ้าอะไร
โอ้ กูบ่ได้เว้าบ้า
ก็เว้าบ้าตัว เปิดดาก เปิดดาก
โอ้ย นอ
โอ้ อยากอายคนนี่ คนใกล้ไปใกล้มาเขาก็ว่าเป็นบ้า
สิไปอยากอายคนเฮ็ดหยัง เปิดดากซื่อๆ ภาษาเปิดดากนั่นแหม
เจ้าก็เว้าคือเนาะ มันบ่แม่นแนว
กูมาหาบักนี่ยามใดกูก็เมื่อยนำมัน จั่งใดจั่งสิว่าบ่แม่นแนว เปิดดากซื่อๆ พ่ออีนางเปิดดาก
ที่มันยากเนาะ
เอามันสิบ่ได้เวลา พอฟ้าวนี่เป็นหยัง มึงฟ้าวไปเปิดให้กู มาฟ้าวมาเปิดให้กูนี่เป็นหยังเดี๋ยวนี้ มึงเป็นอีหยังคักแน่แท้เดี๋ยวนี้
เออ เอา
เออ มันบ่ได้ มันบ่แม่นแนวเด้แม่ใหญ่ ไทบ้านไทเมืองเพิ่นสิเว้าพื้น เจ้าเป็นแม่เฒ่าข่อยเด้แม่ใหญ่ บอกมันดูกันมันสิบ่ได้เวลา
โอ้ย บ่หาสิได้อันนี้ก็ได้ดอก หาจัก 2 นาทีกว่าๆ ก็โพดแล้ว
เอาฟ้าวนี่เป็นหยัง
เอาหามึงได้แล้วบ่
กูนี่เป็นหยัง
เอาฟ้าวๆ แน่ ฟ้าวๆ แน่ เปิดให้กูแน่
โอ้ย เจ้าก็เว้าบ้า อยากอายเทวดานี่
อุ้ย ว่าฟ้าวๆ แน่ อย่าสิไปอยากอายผู้ใดดอก ภาษาเปิดดากซื่อ
ๆ บ่อยากอายสิเด้ ลูกเมียข่อยก็มี
อุ้ย อ่ะ มันสิเว้าเฮ็ดอีหยังก็ลูกเมียนั่นแหม
มันบ่แม่นแนว เจ้าเชื่อข่อยดิ มันบ่แม่นแนว
ฟ้าว ฟ้าวไปเปิด ฟ้าวไปเปิด ฟ้าวแน่ ฟ้าวแน่
เบิ่ง
เอ้า กูบ่ได้ให้มาเปิดดากกู อุ้ย บักอันนี้
บ่แม่น เจ้าติ่งไวกว่านั้น
ว่าแต่ลูกเขยเปิดปุ๊บ
มันสิอ้ายอย่างนี้
ว่าแต่ลูกเขยเปิดปุ๊บนะ
เอา เอา ขนาด เอา
มาเปิดดากกูเฮ็ดหยังอยู่
เออ
มันบ่แม่น เจ้าสิหันซื่อๆ บ่ได้ อยากเฮ็ดน้ำตาย่าน
โอ้ เอา
มาเปิดดากกูเฮ็ดหยังนี่
มันได้สาก
เจ้าว่าให้ข่อยมาเปิดดาก กูบ่ได้บอกมาเปิดดากกู
เออ
มึงไปเปิดดากรถ มึงเห็นบ่นี่ กูถือของ
เอาท่าย่าง ท่าย่างไปเด้อหำเด้อ ตัดใส่ได้อยู่ดอก ว่าหั่น บักหำได้แพนกล้องนำพ่ออยู่บ่
บ่ได้เบิ่ง
แม่งบ่มือกล้อง
สมองให้มันทำงาน
มึงก็จำไว้นำติ
เห็นว่ามื้อเช้าเขาเฮ็ดอิหยังก็ลืมบ่มาถ่ายให้เขาสากหนึ่ง
มา
ลืมกดถ่าย
สมองมันบ่สั่งการแฮงเลยเดี๋ยวนี้
อ้าว เอาใหม่ อ้าว มันเห็นพ่อย่าง
บอกว่าให้หยุดเนี่ย มันเป็นช็อต เป็นช็อต เป็นช็อต มัน
ขนาดหิ้วจังซี่ยังเมื่อย
อย่าให้แต่กูฮ้ายเลยโถเว้ย
อ้าว
กูบ่ได้ใบไม้ได้จ้าง
เอา
โอ้ย โอ้ย เจ้าก็เว้าบ้า
อุ้ย ฟ้าวๆ แน่ ฟ้าวๆ แน่ เป็นหยังหึ มันเป็นจังใดก็เดี๋ยวนี้แม่เว้าอยู่นะ
มันบ่แม่นแนว เจ้าสิมาเฮ็ดจังซี่จังใด เทวบุตรเทวดาก็มีหมูหมากาไก่ก็เห็น
โอ้ บ่มีดอก หิมา หิมา เร็วๆ เร็วๆ
โอ้ย บอกแล้วบ่เชื่อจักเทื่อ
โอ้ บักอันนี้จังมาเรื่องมากแท้ โอ้ย กูบอกว่าเปิดดากรถ
บ่แม่
<laughs>